คนที่สนิทที่ไปกับเจ้า เอาความลับของเจ้ามาบอกให้เราฟังหมดแล้ว ด้วยความจงรักภักดี และที่สำคัญ
เข็ด
เจ้า
เส้นมึงบอกว่าทุกคนเขาหัก
เป็นคนมักใหญ่ไฟสูง สิลอบปงมาชนเรา กับพระมเหสี เพราะฉะนั้นแล้ว ทหาร
เสด็จพ่อ
จับตัวลงขวีไป แล้วเอาไปยังลานประหารเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อ
ตายแล้ว
พระองค์ไหมคะ
องค์เหนือหัวเพคะ โทษทันความผิดของหลวงขมิ้นในครั้งนี้ถึงกับขันประหารชีวิตเลยว่าเพคะองค์เหนือหัว
สิรอบปงประชนเรา แล้วจังสิจงชีวิตของเขาไว้เห็นอย่างฮะ
โอ้ไม่ยัง
หรือจะโทษประหารน้องไฟ
เพคะย่าแม่แล้วตาดุลรับพินิจของย่าพอย่าแม่เถอะเพคะ
พระองค์ไหมคะอย่าเห็นแต่สิแล้วนะไหมคะเห็นกันลูกหม่อมฉันเถอะไหมคะ
องค์เหนือหัว แววตาขอละ เพคะ อย่าเอาพอของแววตาไปประหารเลยนะเพคะ
บอกมานี่แสดงว่าแววตาน่ะเป็นลูกหลวงขมีที่เกิดกับ
ก็บัวพัน
บัวพันธุ์ ว่าแหม่เสด็จพี่
เสด็จพ่อไหมคะ วันนี้แก้วขอแล้วไหมคะเสด็จพ่อ
บันนี้แก้ว
ปล่อยผัวของหม่อมฉันไปเถอะเสด็จพ่อไหมคะ
บันนี้แก้ว บันนี้แก้วยังหูจักผู้ชายคนนี้หน่อยไป และที่สำคัญ บัวผัน และก็เด็กน้อยคนนี้ เป็นลูกของเขาจริงๆ จักรพันธ์ หู้จังสี่แล้ว จักรพันธ์ยังศิลาคนยิ่งคนนี้อยู่บ่ฮะ
องค์ชาย
ตลอดเวลาที่อยู่กับบัวพันธุ์มา บัวพันธุ์บ่เคยมีความจริงใจให้กับลูกเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อ ลูกบ่ต้องการผู้หญิงคนนี้อีกต่อไปพะยะค่ะเสด็จพ่อ
องค์ชาย
เพราะฉะนั้น ผู้หญิงคนนี้ กับผู้ชายคนนี้ บ่แม่นคนดี โทษ มีประหารอย่างเดียว เอาล่ะ ฮอเซโอกาส เจ้าว่ากับลูกน้อยตาดำๆของเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ไป อยากว่ายังก็พอกับไปว่า
สงสารเด็กหน่อยคนนี้เหลือเกินเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อดูแลเจ้าบ่ดี พ่อขอโทษ
บ่เป็นหยังดอกจ้ะพ่อ
ที่พ่อบ่เคยให้ความอบอุ่นเจ้า จังเด็กน้อยคนอื่นๆ ต่อไปนี้ บ่มีพ่อแล้ว ขอให้เจ้ามีอนาคตที่ดี ดูแลแม่ ดูแลเอื้อย เข้าใจบ่ลูก ขอลาก่อนนะ สวัสดีแก้ว
พี่หลวง แววตาลูกแม่
องค์หญิงมณีแก้ว หม่อมฉัน ขอประทานอภัยนะพะยะค่ะ ที่ได้เห็นบ่ดีกับองค์หญิง หม่อมฉันไม่เป็นคนเลว มันสมควรตายพะยะค่ะ
พี่หลวง พี่หลวงของมณีแก้ว
ทหาร จับตัวหลวงขมี กับสหายผู้สมรู้ร่วมคิดไปยังลาดประหารเดี๋ยวนี้
พาออกไปค่ะ
ส่วนบ่ผันกับลูก ไปแต่งสิ่งแต่งของ กลับออกไปอยู่บ้านนอกกับคุณนายบัวศรีเดี๋ยวนี้
บัวพันธุ์ ดูแลลูกของเขาด้วยบัวพันธุ์
พี่หลวง
ลุกขึ้น
พี่หลวง
บัวผัน
พี่หลวง
บัวพันธุ์
อียูเลีย มาพาบัวผันไปแต่งกับสิ่งกับของกลับไปอยู่บ้านนอกคอกหน้าเดี๋ยวนี้
พี่หลวง ลูกหลาน
กลับบ้านเขาเถอะบัวพันธุ์มาลูกหลามา
ไป
ลุกขึ้นมาไม่นี่กัน
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันยอมรับในการตัดสินเสด็จพี่ทุกอย่างเพคะเสด็จพี่
มณีแก้วลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น พ่อต้องขอโทษมณีแก้ว พ่อตัดสินใจ
พี่หลวง
ทำลายชีวิตของลูก ทั้งชีวิต ตั้งแต่มือแรก จนหอดมือนี้ พ่อขอโทษนะลูกนะ
สำหรับจักรพรรดิลูกแม่ ผู้ยิ่งดีๆมีหลายลูกหลาน ลูกหลานนะจักรพรรดินะต้องพ่อผู้ยิ่งดีกว่านี้ เดี๋ยวแม่ จะหาให้เด้อลูกว่าต้องไปเสียดายเขาเด้อลูกเด้อ
พะยะค่ะเสด็จแม่
ขอเสียงปรบมือสวดๆจากบ้านนะครับ